ก็ขอสวัสดีพี่น้องคนรักสับปะรดสีผู้ที่สนใจทุกท่าน แล้วก็ เอฟ ซี ช่องเกษตรวาไรตี้ทุกคนนะครับ ก่อนจะไปชมคลิปนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ แล้วก็ชมคลิปโฆษณาให้จบนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมด้วยนะครับ ในวันนี้นะครับก็เป็นวันพืชมงคลนะครับ ก็เป็นวันมงคลสำหรับเกษตรกรทั่วประเทศไทยนะครับ วันนี้ก็เลยจะพาเพื่อนๆนะครับ มาเก็บ หน่อสับปะรดสีนะครับ เพื่อขยายพันธุ์นะครับ ให้มีเยอะๆนะครับ แล้วก็วันนี้พิเศษสุดเลยนะครับ จะพาเพื่อนๆทุกคนนะครับ มาดูวิธีการ ล่อรากสับปะรดสีนะครับ เป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูนะครับ ว่าการล่อรากทำยังไงนะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวเราพาเพื่อนๆนะครับ ไปเดินเก็บ หน่อสับปะรดสีนะครับ ที่ ออก นะครับ ข้างลำต้นนะครับว่า เราจะเก็บหน่อได้เยอะแค่ไหนนะครับ วันนี้ พาเพื่อนๆชมสวนไปด้วยเลยนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณสี่โมงเย็นนะครับ แดดร่มลมตกนะครับ ก็ อ่า นี่ครับ เรามาเจอหน่อแรกของเราแล้วนะครับ นี่ครับ อันนี้ชื่อ Neo Green Apple ครับเพื่อนๆ นะครับ มีหน่อแล้ว เดี๋ยวจะ มา เก็บหน่อให้เพื่อนๆดูนะครับ การเก็บหน่อสับปะรดสีนั้นนะครับ อ่า เราไม่จำบางทีถ้าเราไม่มี กรรไกรตัดกิ่งเราก็ใช้มือหักเลยก็ได้นะครับนี่ครับเพื่อนๆ Neo Green Apple นะครับ นี่ หน่อเขาจะอยู่ข้างลำต้นอย่างนี้ นะครับ วิธีการ เก็บนะครับ เราก็จะหักตรงโคนต้น เลยนะครับเพื่อนๆนะครับ บิด แค่บิดตรงนี้ครับ ปึ๊บ นี่ครับ นี่เราก็ได้หนึ่งหน่อแล้วนะครับเพื่อนๆ นี่เป็นหน่อของ Neo Green Apple นะครับเพื่อนๆ Neo Green Apple เดี๋ยวไปดูหน่ออื่นต่อนะครับ เจอหน่ออีกต้นแล้วนะครับเพื่อนๆ ต้นนี้ก็คือ Neo Purple Star สังเกตที่ ยอดของเขานะครับ จะดู เน่าๆนะครับ ดู แห้งๆ ตรงนี้ก็คือ ต้นนี้น่าจะ เป็นการแทงยอดนะครับ ผมได้แทงยอดเพื่อขยายพันธุ์เขานะครับ เพื่อจะเอาหน่อนะครับ นี่ก็น่าจะเป็นหน่อรุ่นที่สองแล้วนะครับ รุ่นแรกเก็บไปแล้ว นี่ก็ จะมาเก็บอีกนะครับ อีกหน่อหนึ่ง Neo Purple Star นะครับ เดี๋ยวพาเพื่อนๆหักหน่อด้วยกันนะครับ นะครับเพื่อนๆ เห็นหน่อเขาไหมครับ นี่ครับ ด้านข้างก็จะ นี่ครับหน่อเขา ตรงโคนตรงนี้นะครับสามารถบิดได้เลยนะครับ เราสามารถใช้มือบิด นี่ครับ อ่านี่ได้รากมาด้วยแล้วนะครับ ต้นนี้ได้รากมาด้วยนะครับเราไม่ต้องล่อรากก็ได้เขามีรากแล้วเราก็ไปลงในกระถางเลย ต้นนี้ มีหน่อน้อยด้วยนะครับแต่ยังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่เดี๋ยวเราเก็บไว้ก่อนนะครับให้เขา หน่อโตสมบูรณ์ก่อนแล้วเราค่อยมาเก็บอีกทีนะครับ เห็นไหมครับการแทงยอดนี้ก็ สามารถทำจำนวนสับปะรดสีได้หลายหน่อเหมือนกันนะครับเพื่อนๆไปดูหน่อต่อไปครับ ต้นนี้นะครับก็เป็น นีโอไลล่านะครับไม้สีชมพูนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับตรงนี้เป็นไม้เสียบลูกชิ้นนะครับที่ ได้ผมได้แทงยอดเข้าไปเพื่อขยายพันธุ์นี่ก็เป็นหน่อรุ่นที่สองเหมือนกันนะครับ นี่มีหน่อเล็กๆกำลังเกิดขึ้นเห็นไหมครับเพื่อนๆนี่นี่หน่อใหญ่นะครับเดี๋ยวเราจะมาหักหน่อใหญ่ เพื่อเอาไปขยายพันธุ์นะครับ บิดเลยนะครับเพื่อนๆทำการบิดให้เพื่อนๆดูใกล้ๆนะครับ นี่ครับ หมุนอย่างนี้ครับ ได้มาแล้ว นี่นะครับเพื่อนๆ ก็จะได้ประมาณนี้ นี่หน่อ นีโอ ไลล่านะครับ อ่าแล้วก็ อีกหน่อหนึ่งนะครับต้นนี้เป็น หน่อ ของไม้ไฮบริด สีแดงๆนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ นี่ก็สามารถ แบ่งหน่อไปได้แล้วนะครับเราก็จะทำการบิด ข้างลำต้นเหมือนกันนะครับ โอ้เพื่อนเห็นไหม เขามีหน่อ สองหน่อนะครับ อันนี้เป็นรุ่นที่สองที่สามได้แล้วนะครับเก็บหน่อไปได้เรื่อยๆเห็นไหมครับถ้าเราแทงยอดแล้วต้นเขายังไม่ตายเราสามารถเก็บแม่พันธุ์ไว้นะครับเขาจะให้หน่อมาเรื่อยๆนะครับ แล้วเราก็จะ หัก อ่านี่ครับหักง่ายๆประมาณนี้นะครับโอเควันนี้เราก็จะเก็บหน่อได้ วันนี้เก็บได้ประมาณสี่หน่อด้วยกันแล้วนะครับเพื่อนๆนี่ครับก็จะมี Purple Star ไลลาแล้วก็ Green Apple แล้วก็ไม้ไฮบริดเมื่อสักครู่ ต่อไปเราจะพาเพื่อนๆนะครับไป ดูวิธีการล่อรากนะครับว่าทำยังไงนะครับเพื่อนๆไปดูกันเลยครับ สำหรับการล่อรากนะครับ คือเป็นเหมือนการชำนะครับ การชำอีกวิธีหนึ่งโดยใช้น้ำบนปลายยอดของสับปะรดสีนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆดูใกล้ๆนะครับ สับปะรดสีนะครับ เป็นธรรมชาติของเขานะครับ เวลาฝนตกหรือรดน้ำนะครับ เขาจะมีน้ำขังบนปลายยอดนะครับ เราก็จะอาศัยน้ำบนยอดของสับปะรดสีนี่แหละนะครับ ในการชำนะครับชำด้วยน้ำนะครับ ซึ่งการล่อรากนี้นะครับก็ จะ เป็นการ ชำเบื้องต้นนะครับ บางทีเราอาจจะ หากาบมะพร้าวสับไม่ทันนะครับ ไม่มีเวลานะครับ เราก็จะชำจะล่อรากนะครับล่อรากไว้บนปลายยอดของสับปะรดสีนะครับ ก็คือเนี่ยครับเราก็จะเอา หน่อสับปะรดสีที่เราเก็บมาที่รากเขายังไม่แตกเนี่ยครับ เราก็จะเอา วางไว้นะครับเนี่ยเห็นไหมครับเพื่อนๆน้ำ นี่ครับ เราก็จะเอาวางไว้บน ยอดของสับปะรดสีอย่างนี้นะครับ จนกว่า สับปะรดสีจะแตกรากนะครับ ถ้าสับปะรดสีรากเดินแล้วเราไป ลงกระถางนะครับ เขาจะเจริญเติบโตได้รวดเร็ว และให้ฟอร์มที่สวยงามนะครับเพื่อนๆครับ นี่ก็คือ นี่ครับเพื่อนๆนี่คือวิธีการล่อรากนะครับ คือการชำด้วยน้ำนั่นเองนะครับ เอา โคนของหน่อสับปะรดสีนะครับ จุ่มลงไปใน ปลายยอดของสับปะรดสีนะครับ นี่ก็ ประหยัดกระถางประหยัดกับมะพร้าวไปนะครับ เหมาะสำหรับคนที่ ยังไม่มีกับมะพร้าวสับหรือยังไม่มีเวลานะครับ แต่ว่า มีหน่อเยอะอย่างเงี้ยนะครับ เราก็ชำไว้นะครับ เขาบอกว่า ใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์นะครับ รากก็จะเดินรากก็จะแตกนะครับของ หน่อที่เราจุ่มลงไปนะครับ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูนะครับ เมื่อครบ สองถึงสาม สัปดาห์แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไป ชำหรือล่อรากต้นต่อไปต่อต้นที่สองนะครับก่อนอื่นเราก็สำรวจก่อน อันนี้นะครับก็เป็น ไม้ฟอร์มใหญ่นะครับ ไม้ฟอร์มใหญ่ Neo Neo Exotica Satin นะครับ เป็นไม้ฟอร์มใหญ่ ตรงกลางเขาจะมีที่เก็บน้ำเยอะนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาหน่อของ Neo Hybrid สีแดงเนี่ยนะครับ จุ่มลงไปนะครับ เพื่อเป็นการล่อรากนะครับเพื่อนๆ นี่ครับ ปึ๊บ นี่ครับ เห็นไหมครับ คนคนต้นก็จะอยู่ในน้ำ พอดีเลยนะครับ เดี๋ยว รอสัก สองถึงสาม อาทิตย์นะครับ เราก็จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่ารากเขาออกเยอะแค่ไหนนะครับสำหรับวิธีการล่อราก อ่าเหลืออีกหนึ่งหน่อนะครับ เดี๋ยวพาเพื่อนๆไป ทำพร้อมๆกันอีกต้นหนึ่งนะครับเราเจอต้นที่จะ เอาไว้สำหรับล่อรากต้นสุดท้ายแล้วนะครับ ต้นสุดท้ายที่เราจะ ทำการล่อรากนะครับ ก็คือนีโอไลลานะครับไลล่าเนี่ยครับไม้ฟอร์มสีชมพูนะครับนี่เป็นหน่อของเขา ต้นนี้ก็คือนีโอ มาโมราทาไฮบริด ไม่มีลายนะครับ ไม่มีเส้นนะครับ มีแต่จุดจุดลายๆอย่างนี้นะครับ เราก็จะทำการล่อรากนะครับ โดยการนำ หน่อของนีโอไลลาลงไปนะครับ แค่นี้ครับเพื่อนๆนี่ครับนี่ก็คือวิธีการล่อรากนะครับ วันนี้เราจะทดสอบนะครับ ให้สมาชิกเพื่อนๆดูนะครับสามต้นด้วยกันนะครับ ใครมีหน่อที่บ้านนะครับ ก็ลองทดสอบลองดูนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวผมก็จะได้มาอัปเดตให้เพื่อนๆดูกันนะครับ ก็ครับ เดี๋ยว เราจะกลับมาอัปเดตนะครับ สับปะรดสีนะครับ ที่เราทำการล่อรากให้เพื่อนๆดูนะครับ ในคลิปต่อไปนะครับ อีกประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์นะครับ อดใจรอก่อนนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆสมาชิกทุกคนนะครับ ที่ติดตามรับชมนะครับ ช่องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็ คอมเมนต์ทักทายกัน หรือมีข้อคำถามอะไรใด ๆ นะครับ สามารถสอบถาม ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ กลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขในวันหยุดนะครับ สวัสดีครับ